ค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกคนนี้ค่ะหลุยส์ ซัวเรซนะคะหัวหอกตัวเก่าอินเตอร์ไมอามีนะคะถูกสั่งแบน หก นัด หลังจากที่ถ่มน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ของซีแอตเทิลซาวเดอร์นะคะในเกมแพ้ สาม ประตูต่อศูนย์นัดชิงชนะเลิศลีกคัพค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นทันทีหลังจบเกมเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ หลังการชุลมุนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับนักเตะทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งมีต้นเหตุมาจากหลุยส์ ซัวเรซค่ะ คณะกรรมการด้านวินัยของลีกคัพระบุว่าโทษแบนของซัวเรซเนี่ยจะมีผลเฉพาะกับทัวร์นาเมนต์ในปีหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยังสงวนสิทธิ์ที่จะลงโทษเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ หลุยส์ เอลิเก้นะคะกุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุค่ะขณะที่เขาปั่นจักรยานนะคะสโมสรได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าเอลิเก้จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดกระดูกไหปลาร้าหักแล้วก็ได้รับการดูแลจากหน่วยฉุกเฉินหลังเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันศุกร์นะคะแถลงการระบุว่าหลังเกิดอุบัติเหตุขณะปั่นจักรยานในวันศุกร์หลุยส์ เอลิเก้กุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะเขาก็ได้ได้รับการดูแลจากหน่วยฉุกเฉินแล้วก็จะต้องเข้ารับการผ่าตัดกระดูกไหปลาร้าหักนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปเลยค่ะ เอมิเลียโน มาร์ติเนสนะคะนายด่านของแอสตันวิลล่าจะกลับมาร่วมทีมชุดใหญ่สิงห์ผยองอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่สามารถย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จในวัน deadline ตามรายงานของ The Athletic นะคะ ซึ่ง Sky Sports รายงานว่ายูไนเต็ดเคยมีการเจรจาสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ต้องการย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่สุดท้ายเนี่ยสโมสรก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะคะยูไนเต็ดค่ะเลือกที่จะเซ็นสัญญากับเซนเนอร์ลัมเมนนะคะด้วยค่าตัว สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์แทนนั่นเองค่ะ โทมัส ทูเคิลนะคะเขายอมรับว่าเขายังคงอยู่ในช่วงค้นหาคู่มิดฟิลด์ตัวกลางที่เหมาะสมในขณะที่ศึกฟุตบอลโลกกำลังจะมาถึงในอีกเพียง เก้า เดือนข้างหน้านะคะ ทูเคิลได้เรียกตัวเอลเรต เอเดอร์สันนะคะแล้วก็อดัมวอลตันเข้ามาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะสำหรับเกมรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะพบกับอันดอร์ราแล้วก็เชอร์เบียนะคะแต่หลังจากวอลตันถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้รูเบนลอฟตัสชีกนะคะเขาถูกเรียกเข้ามาแทนค่ะแล้วก็จะต้องแย่งชิงโอกาสลงสนามร่วมกับแอนเดอร์สันนะคะ เดแคลไลท์แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกด้วยค่ะ อิสมาแอลนะคะเบนนาเซอร์อำลาเอซีมิลานไปร่วมทีมดินาโมซาเกรบนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดค่ะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเบนนาเซอร์เขาถูกยืมตัวไปเล่นกับโอลิมปิกมาเซย์นะคะซึ่งเขาก็หวังว่าจะได้เล่นที่นั่งต่อแต่ว่าสโมสรฝรั่งเศสตัดสินใจไม่เก็บเขาไว้ค่ะแล้วหลังกลับมาที่มิลานในช่วงซัมเมอร์เขาจึงได้ย้ายไปดินาโมนะคะเพื่อตามหาการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ